สวัสดีค่ะ ทุกๆคน กลับมาพบกับพี่ต้อมแล้วนะคะ กับช่องแงะแมะแซะกิน วันนี้พี่ต้อมจะพาทุกคนมาหาจีโป่งกัน มาขุดหาจีโป่งที่ทุ่งนากันนะคะ โดยจะมีสองยายพามาขุด พี่ต้อมไม่ได้ขุดหรอก เพราะว่าขุดไม่เป็น <laughs> มีสองยายพามาขุดนะคะ ที่กลางนา เดี๋ยวเรามาติดตามดูเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้กันกี่ตัว รอดูกันไปนะจ๊ะ นะคะเนี่ยค่ะ นักแสดงนำดาราคนที่หนึ่งจะอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะกำลังหาอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าวันนี้เราจะได้กันสักกี่ตัว ตามมาดูกัน นางงามคนที่หนึ่งอันนี้รูสองแล้วนะคะ นางงามคนที่สองยังหาบ่ได้เลย
เลิกเป็นเลิก
หืม
เลิกเป็นเลิกมันขวยไง
อะไร
มันเลิก
มันลึก
มันลึก
ว่าทางไหนเนาะทีนี้ถึงจะเห็นรูชัด
มันบ่ได้เห็นติล่ะ
เงายายเนาะเจองูทำไง วิ่ง
กอดนี่ละใส่
นี่นะคะหนึ่งตัว ได้แล้วหนึ่งตัว เอาสัก20 ตัวนะยายอยากกิน
นี่นั่นนั่น
หืมใส่ใส่ใส่
นั่น
โอ้มันมองไม่เห็น หนูว่ามองเห็นแต่กล้องมองไม่เห็น
ปุ่นยกเอา
ยายอย่าเพิ่งไปหนีหนูสิ ยายหนูไม่กล้าจก
นั่นละ
ยายมาจกให้หน่อย
จับลงไป
หนูไม่กล้า
เดมือลงไป
<laughs> ไม่กล้าแย่
จับหัวมัน
ยายมาแย่ให้หนูก่อน
มันเป็นที่เข็บ
ได้แล้วหนึ่งตัวแต่ไม่กล้าแย่ค่ะ ยายแย่ให้หนู นี่มาแล้ว
ตัวเมีย คุบ
นี่อีกหนึ่งตัวค่ะ อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียอันนี้ก็มีไข่ปะ ยายบอกตัวเมียนะคะ ตัวเมียตัวเมีย นางงามคนที่สองได้อีกหนึ่งตัวนะคะโชว์หน่อย โอ้ดูสิ
ในตัวแน่
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ไม่มีไข่ไม่ชอบ <laughs> ขี้มันแตก
จับมันละสิ
<laughs> 3ตัวแล้วนะคะ วันนี้เราจะได้จีโป่งไปกินกันนะคะวันนี้ ได้อีกแล้วหนึ่งตัว โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยโอ้ ถ้าไปซื้อเขากินนะคะตัวละบาท <laughs> ตัวละบาท ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้มาดูคลิปนี้แล้ว ก็ อย่าดราม่ากันนะคะ <laughs> มันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะเขากินอยู่กันมาแบบนี้ อย่าดราม่านะคะ ว้ายนางงามคนที่หนึ่งได้อีกหนึ่งตัวแล้ว โอ้โอ้โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอ๋อขอโทษค่ะ เดี๋ยว มาแล้วสงสัยจะได้อีกหนึ่งตัว ลุ้นกันไหมนะคะ ได้แล้วอีกหนึ่งตัว เห็นไหมเพื่อนๆ อีกหนึ่งตัว ได้แล้วตอนนี้ทั้งหมด4ตัว จริงๆอ่ะยายเขาจะพาพี่ต้อมมาช่วยขุดนะแต่สุดท้ายแล้วพี่ต้อมก็แม้กระทั่งตัวมันเป็นๆยังไม่กล้าจับเลย <laughs> ก็เลยได้แต่ตามถ่ายนี่ได้4ตัว วันนี้เราได้กินกันอิ่มหนำสำราญแน่เลย เนี่ยค่ะชีวิตชาวบ้านง่ายๆชอบ เห็นนางงามคนที่สองกำลังขุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่า จะได้ไหม ดูท่าซะก่อน เป็นไงล่ะคะท่านางงามขุด เป็นไงล่ะคะ
นี่ตัวหนึ่ง
ได้แล้วไหนเก่ง เก่งที่สุด ได้อีกหนึ่งตัวนะคะ 2 4 6 8 8ตัว
เอา
ได้หนึ่งตัว
ผ่านมาเล่นทงซื่อๆ
ได้หนึ่งตัว ท่าในการหาแมลง เธอช่างงามพิไล เย้ ได้อีกหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยว ปึ๊บ ให้ <laughs> ฮิว
เลิกเลิกเลิก
นางงามคนที่หนึ่งเรียกค่ะ ตัวเสร็จก็ได้แล้ว อะไรยาย ได้อีกบ่11 12นี้12เนี่ย12กับยายเนี่ย เอ้ยเป็นไงล่ะ นี่นะคะทุกคน พี่ต้อมก็สงสัยตั้งนานว่าป้ายายเขาดูกันยังไงเขาดูกันอย่างนี้ค่ะ รูมันจะเป็นแบบนี้ รูมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าไปถ่ายทีไรก็คือขุดแล้ว ขุดแล้วก็เลยไม่เห็นว่ารูมันเป็นยังไง
คุณทั้งกอหยาบ คนทั้งตึงลงไป
อ๋อนี่เหรอรู ใช่ไหม
นั่งบันถึงนั่นนั่น คนลงไปอีก
อุ๊ยไม่ใช่
มัน
นี่ใช่ไหม
หูมัน เฮ็ดจังไดบุสิได้
ได้อีกแล้วไปหลบได้ตอนไหนเนี่ย เอาละค่ะทุกคน วันนี้เราก็หากันได้มาเยอะพอสมควรแล้วนะคะพี่ต้อมไม่ไหวแล้วทั้งคันทั้งร้อน ขวดนี้ก็ได้อยู่ประมาณ20ตัวค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะไปล้างแล้วก็เอามาทอดกินกันนะคะ เสร็จโจร <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนเย็นเรามากินกันเนาะ อร่อย นี่นะคะทุกคน
เอาฉี่มันออก
พอเสร็จแล้วเราก็จะเอามาล้างวิธีทำติ้ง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  เอามาล้างเพื่อเอาขี้มันออกนะคะ
เอาขี้มันออก เอาปีก เอาขี้มันออกนั่นขี้มัน
นี่นะคะ
เอาขี้มันออก น้ำมันมันตอนนี้นะ ของโจร
มันยัดใส่เข้าไปเหมือนเดิม
เสียดายมันเด้ เราทำเอง เอาขามันออกมันยังบ่ดิด โอ้ยตั้งแต่กี่ไปกุนเป็น200 300ใส่อยู่ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวนี้คนมันหากิน ตั้งแต่กี่โอ้ย ไปแต่เช้านี่กุนตื่น กองกุนกุนจุกจุกจุก2 บาท 3 บาทก็ได้ นั่น
ตัวละ2 บาทใช่ไหม
อันนี้ก็ขายอันลอยมันอึด
มันเยอะก็เลยขายถูกหน่อย
ตั้งแต่กี้มันกับอึดอยากอึดกินเนาะเดี๋ยวนี้มันอึดอยากอึดกินเด้
คืออะไรหมายความว่า ไม่อดอยากกินเงี้ยเหรอ
มันไม่มี
เมื่อก่อนไม่มี
แต่ก่อนนี้มันเยอะเดี๋ยวนี้มันไม่มี
อ๋อ มันก็เลยแพง
มันก็แพง
อ๋อ
แต่ก่อนนี้มัน คนมันไม่ค่อยหากินหรอก แต่ก่อน
อืม เอาเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็ได้มาแล้วจี้โป่ง จีโป่งทอดนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย
วานที่บาท
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอน ทอดนะคะ พอดีพี่ต้อมไม่ว่าง ยายก็เลยไปทอดให้กิน ก็เลยไม่ได้ถ่ายโอ้ดูยุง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  ทุกคน ยุงเยอะมากค่ะ มาเรามากินกัน ตัวที่หนึ่ง โอ้ยุง อร่อย อร่อยไหม แซ่บหลาย ตบมือ เอ้ย
บอกพริกบอกพริกกอมันเนี่ยมันได้เลยมันจำใจบุญผม มันอื่นเห็นสิ
เอ้ยยุงกัด
เต็มเลย
ไปถวยมา
ไม่สวยมาก
เออยุงกัด
โอ้ย
ตัวละ2 บาท
ตัวละ2 บาทเด้อเขาขายตั้ม บอกเขาด้วย
ตัวละ2 บาทใช่
เราจะไปญี่ปุ่น
อร่อยนะคะที่โป่ง ลุ่ม
2 บาท
เงินก็แม่งกิน
โอ้ยแขวบดี
สองคน
สู้เราสองคนไม่ได้เนอะ นะ สู้เราสองคนไม่ได้เนอะ
ถือปูละ14 ตัว
ตาดี
14มาเหลือ29 ตัว
โอ้
อร่อยมาก
มีค่ากระปาดแล้ว
โอเคค่ะทุกคน
เอามัน ตา
วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้ไม่ไหวแล้วยุงกัดหนียุงก่อน
ปาดแล้ว
อันกวาง
โอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า
แล้ว อันนี้เขามาตะกะตาข่อยได้นี่
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน
เอาอัน
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ